สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่อง Koko Channel นะครับวันนี้เราสั่งพิซซ่ามากินกันอีกแล้วนะฮะเป็นประจำของเราที่มีพิซซ่าหน้าออกใหม่เราจะสั่งมากินกันนะครับสำหรับวันนี้คือพิซซ่าหน้า ตะดาน
หน้าอะไรเอ่ย
ซื้อ1แถม1นะครับสำหรับหน้านี้หน้าเศรษฐีทองอะไรเขาเนี่ยแหละครับเดี๋ยวเราจะลงลิงก์ไว้ให้นะฮะเพราะตอนนี้เราไม่อยากจะพูดมากนะครับ
เป็น1แถม1
1แถม1 ครับลูก
ใช่คือ1แถม1 นะฮะเราจะลองมาดูกันหน้านี้เขาจะเน้นไปที่ชีสนะครับเชื่อไหมฮะส่วนอันนี้ก็เอาไว้แปะได้นะครับแปะเป็นเสื้อนะครับสวยงามปุ๊บเราก็มาดูโอ้โห
ว้า
ชีสเยอะมากเลยสำหรับหน้าแรก
วโชว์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 
อันนี้หน้าเป็นหน้าฮาวายเอียนนะครับส่วนอันนี้จะเป็นหน้านี้ก็จะเป็นหน้าตามที่เขาโฆษณานะฮะเดี๋ยวจะลงไว้ให้นะครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน
ตามเพจ
น่ากินไหมคะ ไหนขอดูหน้าหนูด้วยโอ
ซึ่งเรานี่มั้นโคตรซุปเปอร์เซียนกินพิซซ่ากินหน้าไหนก็เหมือนกันอันนี้จะเป็น
กินหน้าไหน
ว้า
หน้าเบคอนของเขานะครับ
วไหนขอดูหน่อยคะ
หน้าเบคอนเขาจะเสียบเบคอนไว้ให้อย่างนี้นะฮะ
อันนี้ที่หน้าที่เขาโชว์ใช่ไหมคะ
หน้าที่เขาโชว์นะฮะแต่หน้าที่เขาโชว์เหมือนเบคอนจะเยอะกว่านี้นะครับ
อันนี้ก่อนดีกว่า
โอ้ยแต่มันก็เยอะนะข้างในอาจจะมีข้างใน
แต่มันก็เยอะนะเราก็ลองกันนะครับ
โอเคแล้วมีซอสอะไรบ้างคะขอดูซอสหน่อยค่ะ
ซอสก็จะเป็นซอสปกติของเขานะครับซอสมะเขือเทศ1 2 ว่าจะขอพนักงานเพิ่มไม่รู้เขาให้เปล่านะฮะเดี๋ยววันหลังผมจะถามไปที่เพจว่าหลักเกณฑ์การให้ซอสของเขาเนี่ยมันคือยังไงนะฮะเขาน่าจะมีหลักเกณฑ์อยู่
อือฮึ
ที่สำคัญคืออันนี้จะมี อันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น
ไหนขอดูหน่อยค่ะ
dip ไว้จิ้มนะ
ค็อกเท
นี่ฮะซอสทั้งหมดอยู่นี่ทะเดทะเดทะเด
ลอยู่ซอส นี่ค่ะ โอเค
อยากกินอันเนี้ย
เรามาลองดูแล้วกันนะครับ
เอานิวกินเลย
เราสองคนกัน
อ๋อ
นิวนั่งครับลูกเอานิวนั่งครับเอานิวนั่งครับ
เราจะให้ใครกินก่อนให้ออนิวเริ่มกินใช่ไหม
เอานิวนั่งข้างล่าง
เริ่มที่ออนิวแล้วกัน
โอเค
เฮ้ยพี่อยากกินชีส
อันดับแรกของการเริ่มกินนะ
เอานิวไม่กินชีสครับเอานิวไม่กินจิ้มนะป้ากินก่อน
ให้ปลากิน ก็คือฮาวายเอียน
ฮาวายเอียนเหรอ
มันตรงกลมๆนี่ใช่ป่ะออนิวลองกิน อร่อยมาก ว่ามี สับปะรด
เป็นไงอร่อยไหม
ตรงกลมๆนี่อร่อยมากเลยมันเหมือนเป็น
ชีสไงข้างในชีส อร่อยอร่อย ตรงนี้ขอบขอบจะเป็นชีสนะ นี่ค่ะขอบขอบเป็นชีส
ใช่
ใช่ไหมครับลูก เอานิวบอกพี่ๆสิว่าอร่อยขนาดไหน
ขอบ ใช่ชีสเขากินไปชีสก็จะเป็น
เป็นชีสเลยเนี่ยข้างในเนี่ยที่มันเป็นกลมๆนี่คือชีสหมดเลย
แล้วพิซซ่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าหรือพิซซ่าฮัทเนี่ย ก่อนที่จะมีแกร็บอีกนะเขามีบริการส่งมานานมากแล้วนะ
อืม ใช่
เขาเข้าใจ คือผมเรียกว่าเป็นนักลงทุนนักธุรกิจที่เข้าใจการตลาดมากนะ
อืม
ใช่ไหม
เขาส่งมานานแล้วนะ
อร่อยอะค่ะชีสอะ
อร่อยไหมลูก อร่อย ชีสทั้งนั้นเลยอ่ะอร่อยมาก
นี่คือชีส นี่ชีสชีส
อร่อยมากดูดิชีสขอบๆอ่ะ
ชีสแบบชีสเต็มเต็ม
นี่กินไป2อันแล้วนะเดี๋ยวกินอันนี้อีก3อันพอแล้วไม่ไหวแล้ว
กินอีก3อันเหรอ
เมื่อเจอนี้อีกอันหนึ่งนะ
อ๋อตกใจหมดนึกว่ากินอันนี้อีก 3 อัน
รวมกับอันนี้ไป2 อันเป็น 3อัน
นี่ก็อิ่มแล้วเนี่ย ชิ้นหนึ่งก็อิ่มแล้ว ค็อกเทลชีสเขาก็อร่อยนะเหมือนที่เราเคยกิน
ชิ้นหนึ่งอยากกินอีก
สำหรับคนที่ชอบสำหรับคนที่
อยากกินตอนนี้
อยากกิน
นิ่มมากเออนิ่ม
เขามีโปรโมชั่นซื้อ1แถม 1
แล้วเราจะไป
ใบเสร็จเนี่ยเอาไว้ทำอะไรได้
พิซซ่าใหม่
ใบเสร็จเขาบอกมีชิงโชคได้ด้วยนะก็ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวเราจะลองไปดูว่ามันชิงได้ไหม
อืม
โอเค
ไม่เห็นแม่เลย
คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบายเนี่ยบอกเพื่อนว่าให้เขากดอะไรกัน
ฝากพี่ๆอะไรลูก
ฝากพี่ๆให้กดไลค์กันครับ
ไลค์
และกดแชร์
กดแชร์
และอย่าลืมกดอะไร
กระดิ่ง
กิ้งกิ้งให้อันนิวด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย